อาสาสมัครที่มีปกติในเขตเมือง ปั๊มใกล้เคียงปั๊มปตททางด้านถนนราชพฤกษ์มุ่งหน้าขาเข้าตรวจสอบผู้ป่วยเป็นลมเป็น ถึงอาสาสมัครกู้ภัยในเขตเมือง ทางด้าน
สวัสดีครับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับตัว อ่า MS Marshal นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นอมตะนิรันดร์กาลเลยจริง ๆ นะครับ พูดได้ว่า ใครๆก็สั่งใครๆก็ใช้นะครับ น่าจะเป็นเพราะคุณภาพเนาะ ครับมาแกะกล่องกันนะครับ แกะกล่องก็จะมีนี่เลยนะครับ ผมตัวเครื่องนะตัวเครื่องเอาตัวเครื่องมาก่อนเลยนะครับ แพ็คเขาก็จะใส่มาค่อนข้างที่จะดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะครับ ทางบริษัท นี่นะครับ ตัวเครื่องโอ้สวยนะ นี่นะครับ ขายมารุ่นนี้ขายมานานแล้วครับ นานแล้วนะ เป็นเครื่องวิทยุสื่อสารที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับสำหรับประชาชนทั่วไปที่ต้องการที่จะ อขออนุญาตนะครับ ก็ไม่ต้องสอบแล้วก็ไม่ต้องไปอบรมไม่ต้องอะไรเลยนะครับ ก็คือซื้อเครื่องแล้วก็แค่มีบัตรประชาชนนะครับก็สามารถที่จะ ขออนุญาตได้เลยนะครับผมนะด้านหลังเครื่องนะครับ เราก็จะสังเกตตรงนี้นะ นี่นะครับ ด้านหลังเครื่องนะ มันก็จะมีอ่า เอ็น บี ที ซี ไอ ดี หรือว่าเป็นสติกเกอร์ที่ผ่านการตรวจสอบจากสำนักงานกสทชนะครับ อยู่ด้านด้านหลังเครื่อง ถ้าเครื่องรุ่นไหนนะครับ ลูกค้าพลิกไปดูหลังเครื่องแล้วเนี่ย ไม่มีสติกเกอร์นี้ถือว่าเป็นเครื่องที่ไม่ผ่านการตรวจสอบนะลูกค้านะ จะไม่สามารถยื่นขออนุญาตอะไรใด ๆ ได้ทั้งนั้นเลย ก็คือพูดง่าย ๆ หรือภาษาชาวบ้านก็คือเครื่องเถื่อน นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต้องมีสติกเกอร์นะ โอเค นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะ มาดูแบตเตอรี่ในกล่องเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอดูในกล่องก่อน นี่นะครับ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ให้มา หนึ่งพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์นะ เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะ โอเค เดี๋ยวเอาออกมา เราจะมาแกะกล่องแล้วก็ เอ่อเหมือนเดิมแหละครับ วัดกำลังส่งแล้วก็อะไรให้ดูนะ นี่สายการ์ดเนี่ยผมชอบมากเลยสายการ์ดของบริษัทนี้เขาให้มาเนี่ย นะครับ เป็นสายการ์ดห้าทับแปดเลยนะ แล้วก็รู้สึกจะเป็นสองย่านด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ว่า ทางที่ดีก็คือผมวัด เอ ดี วี อาร์ วัด เอ ดี วี อาร์ อยู่แล้วเนี่ย ใช้สองย่านนะไม่ได้นะได้นะ มันไม่ มันไม่เกิน หนึ่งจุดห้า นะครับ มันไม่เกิน หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า นะครับ นะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นย่านสองสี่ห้าก็คือส่งดี แต่ถ้าเป็นย่านดำก็ถามว่าส่งได้ไหมส่งได้เหมือนกันแต่ไม่แรงนะครับ ก็ถ้าไม่แรงก็ไม่แนะนำเลยดีกว่านะครับ แต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะ แล้วก็อุปกรณ์เครื่องชาร์จเนี่ยครับท่านชาร์จได้มาหมดเลยนะ ครบนะ แล้วก็ ตัว สายคล้องมือจะอยู่ข้างล่างตรงนี้ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บตรงอุปกรณ์ต่างๆก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดเครื่องวัดกำลังส่งกัน ในเบื้องต้น นะครับ มาดู นะทีนี้เราก็จะมาเปิดเครื่องวัดกำลังส่งกันใส่แบตเตอรี่ก็ใส่ให้มันด้านล่างตรงนี้ก่อนนะเห็นไหมมันจะมีล็อกอยู่นะครับเราก็ใส่ก่อนใส่ด้านล่างก่อนแล้วก็มาดูข้างบนแล้วก็กดเข้าไปเลย กิ๊กนะครับมันก็จะดังกิ๊กนิดนึงแล้วก็ใส่สายอากาศเข้าไปสายอากาศก็จะเป็นขั้ว บี เอ็น ซี นะครับลูกค้า สายอากาศขั้ว บี เอ็น ซี ก็คือเป็นขั้วเขี้ยวนะครับขั้วเขี้ยวก็เวลาซื้อสายอากาศอย่างอื่นเอาไปใส่ก็ใส่ได้เลยนะครับไม่ต้องแปลงไม่ต้องใส่ขั้วแปลง นี่นี่สายอากาศสั้นก็ใส่ได้เลยอ๋อสวยเท่หล่อเลย อ่านะครับเปิดเครื่องเดี๋ยวลองเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ตัวนี้ไปก่อน อ้าวเดี๋ยวเปิดไม่ติดน่าจะลืมชาร์จแบตหรือเปล่าเอ้าไม่ได้ชาร์จแบตให้ เออ ไม่ได้ชาร์จแบตให้ต้องขออนุญาตไปชาร์จแบตก่อนหรือเปล่าเนี่ย โอ้แบตไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวไปชาร์จแบตนะครับเดี๋ยวขอตัดวิดีโอก่อนแป๊บนึง
อาสาสมัครที่มีปกติในเขตเมือง ปั๊มใกล้เคียงปั๊มปตททางด้านถนนราชพฤกษ์มุ่งหน้าขาเข้าตรวจสอบผู้ป่วยเป็นลมเป็น ในอาสาสมัครกู้ภัยในเขตเมือง ถนนเจ็ด ทางด้าน
มาต่อกันเลยครับมาต่อกันเลย
ศูนย์หนึ่งสี่ปีน
โอ้โหเสียง
รังสิตศูนย์ หนึ่งสี่สมิทายศูนย์ศูนย์หกไว้ยี่สิบห้า ทางด้านถนนราชพฤกษ์ตัดใหม่ตรวจสอบผู้ป่วยเป็น สิบห้า ทางด้านถนนราชพฤกษ์ตัดใหม่ใกล้เคียงปั๊มปตทตรวจสอบผู้ป่วย วัฒนวัตถุสิบหกห้าศูนย์
สุดยอดครับเสียงดังมากเลย มาเดี๋ยวไม่รอช้าแล้วเดี๋ยววัดกำลังส่งกันเลยดีกว่านะครับ
นี่อาการไม่ค่อยดีด้วย
มาวัดกำลังส่งกันเลยดีกว่าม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 า เพราะว่า อ่า จะได้ คลิปวิดีโอจะได้ไม่ไม่ไม่ยาวเนาะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นะครับมาดูนะผมจะวัดที่หนึ่งเจ็ดสามเลยนะเนี่ยบรรทัดล่างนะบรรทัดล่างนะ หนึ่งเจ็ดสามเลยเอาของ อาสาเลย หนึ่งสองสามนะครับปั๊บเขาให้ครับ โอ้โห เก้าจุดห้าครับ มาหนึ่งหกหนึ่งหกแปดนะครับหนึ่งหกแปด หนึ่งหกแปดเอาช่วงกลางๆนะไม่ต้องไปหนึ่งหกแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดห้าอะไรพวกนี้ไม่ต้องไปก็ได้เดี๋ยวไปกวนความถี่เขา นี่นะครับหนึ่งหกแปดนะบรรทัดล่างนะ ปักเขาให้ไหม โอ้โหเก้านะครับเก้านะ หนึ่งห้าห้านะครับ มาหนึ่งห้าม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 า MS ห้า MS ห้า มาดูนะครับหนึ่งห้าห้าปักเขาให้ โอ้ เก้าวัตต์อยู่นะ หนึ่งสี่ห้าครับหนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่สี่ไม่วัดนั้นวัดหนึ่งสี่ห้าเลยน่าจะเป็นมันเป็นแรงเดียวกันอยู่แล้วนะครับเนี่ยมันเป็นแรงเดียวกันอยู่แล้วเอานะครับ หนึ่งสี่ห้านะครับหนึ่งสี่ห้าปักเขาให้ โอ้ลงมานิดเดียวนะครับแปดจุดห้าโอ้รับได้รับได้ไปย่านสองสี่ห้ากันบ้าง มา มาครับต่อไปย่านสองสี่ห้านะครับ นะครับย่านสองสี่ห้าบรรทัดล่างนะครับ บรรทัดล่างนะ โอ้เดี๋ยวนะ ยังไม่ได้กดเลย ปักเข้าให้ โอ้เจ็ดจุดห้านะ เจ็ดจุดห้ายันสองสี่ห้าเจ็ดจุดห้าก็ถือว่าออกดีนะครับ ไปทาง ไปทางสองสี่สองสี่หก มาดูสองสี่หกกันบ้างนะครับมา สองสี่หกบรรทัดล่างนะครับ ปักเขาให้ปักยังปัก เจ็ดจุดห้านะครับเจ็ดจุดห้านะ อืม สบายสบายนะครับ ย่านเครื่องดำก็ออกแรงมหาโหดเลยแล้วก็ย่านเครื่องแดงก็ถือว่า ออกได้ค่อนข้างที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ มานะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับตัว เอ็ม เอส ห้า นะครับ เอ็ม เอส ห้า ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับตัวเครื่องขนาดก็ dimension ก็ประมาณนี้เลย ตัวลำโพงนี่ดังครับดัง ใช้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาทางข้อความเพจได้เลยนะครับ ครับหรือว่าจะติดต่อทาง สำหรับแอปฟ้านะครับแอปฟ้าก็ติดต่อทางข้อความได้เลยนะครับสำหรับ ทาง แอปเขียวนะครับก็ติดต่อทางข้อความได้เช่นกันนะครับในส่วนของ TikTok นะครับ แนะนำให้กดไปที่โปรไฟล์นะครับผมแล้วจะมีช่องทางการติดต่อให้เลือกแล้วก็กดเลือกติดต่อตามช่องทางนั้นได้เลยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ